ใส่กางเกงขาสั้น สีนี้
ขอต้อนรับเข้าสู่หนึ่งวันของ Freelance ค่ะ
อย่าเรียกว่า Freelance เรียกว่า
เอ่อ คนว่างงาน
คนท่องเที่ยวคนว่างงาน
สวัสดีตอนสายๆค่ะ วันนี้เป็นวันว่าง วันพักผ่อน วันที่นานๆทีจะมีสักครั้ง คือเรากับเพื่อนสนิทที่ว่างตรงกันเนี่ยได้นัดเจอกันตอนกลางวัน พออายุ สามสิบ ปุ๊บเนี่ย นอกจากร่างกายจะเปลี่ยนแล้ว ไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนไปด้วย คือเจอเพื่อนยากมาก ทุกคนจะรู้ได้ทันทีเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรเป็นความสำคัญอันดับแรกๆของกันและกัน เพื่อนแต่ละคนก็จะมีความจำเป็นมากมายหลากหลายในชีวิต เช่นครอบครัว งาน เงิน แล้วเพื่อนเนี่ยนานๆเจอกันทีไม่ผิดปกติอะไร และอีกความเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไปแล้วเลยก็คือ เราอยากนัดเจอกันตอนกลางวันมากกว่า วันนี้อะไรๆก็เป็นใจให้เรากับเพลินเนี่ยนัดเจอกันจนได้ มี to do list เป็นสิบที่อยากทำด้วยกัน แล้วก็เริ่มด้วยกาแฟดีๆหนึ่งแก้วก่อนเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่างอื่นจะไม่ได้ตามมาแน่นอน
วันนี้มากินข้าวกับเพลินนะคะ จะใช้เวลากับเพื่อนทั้งวันวันนี้ เป็นหนึ่งวันของสองคนที่ วันนี้ไม่มีงานทำ Freelance ก็จะแบบนี้แหละ ที่ อุ๊ย อามส่งรูปไมกี้มาให้ดู วันนี้อามอยู่กับไมกี้ค่ะ น่ารักอะ เพลินไปฉี่ แล้วเราก็นั่งกับไอติมของเพลิน เมงโกเบน ของเพื่อน ไม่กินเพราะว่าตอนนี้อิ่ม ไม่ได้ลดความอ้วนใดๆ แต่ว่าเมื่อกี้กิน oat milk latte แล้วมันก็แบบอิ่ม มันเหมือนเป็นมวลหนัก แล้วเพื่อนกิน drip coffee มันมันไม่ได้หนักอะไร เออกดกล่องสุ่มได้ด้วย กดกดใน Lazada เลยนะเว้ย เหนื่อยเหนื่อยมาก กูแบบเชี่ยเราก็ทำไปเพื่ออะไร ที่อยู่กูปะวะ
นี่คือมึงกดได้เหรอ
เออ ที่ Pop Mart เลย จาก Pop Mart
เฮียมึงทำได้ไงอ่ะ กูเข้าไปดูด้วยนะวันนั้นแต่กูทำกูทำไม่ได้แม่งระบบล่ม
อันนี้มันเติมมันเติมตอนตอนบ่ายโมงมั้ง
อ๋อ
ทั้งหมดที่ผ่านไปนั้นเนี่ยเป็นแค่ช่วงเรียกน้ำย่อย เราจะไปกินอาหารเกาหลีที่เราฝันใฝ่ด้วยกัน ภาพโฆษณาที่เคยเห็นเนี่ย มันเป็นข้าวกล่องอะที่มันอัดแน่นไปด้วยเครื่องเคียง ไม่ได้อยากกินหมูหรือว่าเนื้ออะไรเลยนะ อยากกินเครื่องเคียง อยากกินข้าว อยากกินวุ้นเส้น อยากกินอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่โปรตีนอะ แต่ว่าระหว่างทางอะมันก็มีสิ่งล่อตาล่อใจมากมาย อย่างเช่นกระเป๋าเหล่านี้ ที่น่าสนใจสำหรับกิจกรรมร่วมกันครั้งต่อไปของเราสองคน ทายซิอะไรเอ่ย และทายซิจะเกิดขึ้นไหมเอ่ย และนี่ตู้ถ่ายรูปแบบนี้ที่มันเหมือนมันเหมือนกวักมือเรียกให้เราเข้าไปอ่ะ บางทีก็สวย บางทีก็ไม่ เพราะว่าทุกอย่างข้างในมันเกิดขึ้นเร็วมาก แบบนี้เลย
เหนือเราของด้วยเหรอ โอเค
หยิบไปดิ น่ารัก เอานี้เป็นรูปเปิดดีป่ะ
แบบซังเนี่ยเขาขายเหมือนเป็นข้าวในกล่องทองเหลือง signature เด็กเกาหลีใต้อะ
กินแล้วนะ
แต่ว่าเครื่องเขาแน่นมาก แล้วก็มีแบบเป็นเซตด้วย มีเมนูเยอะมากบรรยายไม่หมด ปรากฏว่าเราชอบนะ
หนังหนึบ
รสชาติมันจัดจ้านดีไม่จืด เหมาะกับคนชอบรสจัดๆชอบอาหารเกาหลี เหมือนที่เกาหลีไหมจะไม่ได้แล้วเพราะว่า
ที่ตุ๋ยเคยทำงานใช่ปะ
ไม่ได้ไปมานานแล้ว
มึงเคยไปที่ทำงานตุ๋ยปะ มันอยู่ตรงไหนวะเหม่งจ่าย
อยู่นี่
อืม ไอ้เหี้ยกูต้องโกหก
เออเข้าแบบได้
เดี๋ยวเราจะไปวิ่งหกกิโล
ห้าหกกิโลเลยเหรอ
มึงเห็นยัง แต่มึงตอบรับกูแล้วนะ
เราจะไปวิ่งกันหกกิโลแต่ว่า
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าถ้าไม่ไหวมึงกลับมาดื่มกาแฟก่อนได้กาแฟฟรีใช่ใช่ใช่เขาเขียนว่า
เป็นการเดินได้
run walk jog
run walk jog ก็คือมึงเคยเดินวิ่งวัฒนาปะ
เคยกูขึ้นรถไฟฟ้ากลับอ่ะ
ที่ผมพงปะ
เฮียมากอืม
เหมือนกูเลย
แช็ค
ไม่เป็นไรงั้นเราเดิน มึงจะเดินปะหรือว่า
กูเดิน
อ๋อโอเคงั้นกูเดิน
อาจจะแบบทำเป็นวิ่งนิดนึงตอนเห็นกล้อง
จ็อกกิ้งเหรอจ็อกกิ้ง
แต่แบบนิดนึง
โอเคได้
แดดเยอะแค่ไหน
เพลินมึงว่าวันนี้มึงสนุกเกินไปปะ
มึงก็เข้าใจอยู่ สนุกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีก <laughs> เป็นเป็น
<laughs> เจอทุกอาทิตย์
มีอะไรไม่รู้เยอะขึ้นมาเยอะแยะมากมาย คนเรามันจะต้องการอะไรขนาดนั้นหรอ
สอนอทองหล่อ
มิสเตอร์จอยอะไรนี่ก็เป็นโอเดอะจอยเดอะจอย
เดอะจอย
โอ้โห รู้เลยว่าเป็นอะไรเขียวขนาดนี้ ขายต้นไม้ เฮ้ย มึงจอดให้เขาไหม
อืมให้
เออน้องพิตตี้เขาเอ้ยเขาไปวัดแขกมานั้นเนี่ย
เออ เขารับแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปทำเล็บกัน แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราคิดก่อนว่าบ้านอาร์มหรือตุ๋ย หรืออาร์มและตุ๋ย
เออ เออ
คืออาร์มและตุ๋ยอะเขาเขา match กันได้อยู่นะเขารับเราอยู่แล้ว คนนั้นอะเขารอเราแหละ
คนนั้นเขารับอยู่แล้วแล้วแม้ว่าเขาไม่คุยกับเรานะเขาบอกว่าเราจะเป็น background
เขา เขาไม่ออกมา เอาจริงๆนะ
อืม
ทางเดินเท้าด้านนี้มันไม่ได้เดินได้จริงอะ <laughs> มันมันเออแล้วมึงเป็นปะ
ปลอมมีเหี้ย ผิดกฎหมายนะคะสั้นขนาดนี้
เวลาเดินเดินแล้วแบบบางทีแบบมันมีกระแสไฟนะเว้ย
เออจริง
มันมีกระแสไฟรั่วลงมาแล้วมันรู้สึกได้เลยว่ามันช็อตอะ
มันรู้สึกเลยว่าไม่ปลอดภัย
ชีวิตเราในกรุงเทพอะ
ขับยี่สิบห้า
ลำบากเอ้ยเพิ่นระวังอีนี่นะ เออระวังฟุตบาทด้วยให้มันหลบเออมึงหลบบ้างรถคันเล็กขนาดนั้น โอเคเราไปทำเล็บกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำเล็บกันนะคะที่นี่ Sunday Organic Salon สวัสดีค่ะ
สองคน
ทำเล็บ
หน้าใสจังเลย
กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้นะคะ เรา ไปใช้เวลากับเพื่อนมา นานๆทีจะได้เจอเพื่อน แบบไม่ทำอะไรเหมือนตอนที่ เราเป็นเด็ก เหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง <laughs> ก็วันนี้ปิดท้ายด้วยกันได้ไปทำเล็บ นี่เป็นสีขาว แล้วก็ทิ้งให้อาร์มนั่งทำงานอยู่ที่บ้านค่ะเดี๋ยวจะ ไปนั่งกินข้าวมื้อแรกของอาร์มกับอาร์มขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบาย